สนับสนุนโดย แอร์เอเชีย ดอท คอม
นั่นคือเธอ ดูสิมองดูนั่นไงคนนี้ดารา อยากจะติดตามไปอยู่ที่ไหนรีบไปหา นั่นหรือคือเธอ ทางโน้นอยู่นั่น หากจะต้องการเห็นก็ต้องวิ่งให้ถูก อยากจะได้ลายเซ็นเธอใน autograph book รีบรุกเข้าไป อย่าเขินอย่าอาย ถอยออกห่าง ไม่มีอะไรต้องหลีกหนี คือมันอายอายฉันสบตาเธอที่ไร มันทำใจไม่ไหว อ๋อขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกๆคน ทุกคนช่างดีกับฉันเหลือเกิน จนไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงได้หมด แล้วก็ต้องขอบคุณพระเจ้าด้วย ที่สร้างฉันมาให้รักขนาดนี้ ฉันมันรักในทุกคน ฉันมันรักในใจคน มองสิเปิดตา มองสิผู้คน มองทุกอย่างมันช่างสวยงามจากฟ้าฟ้าเบื้องบน
กลับเข้าสู่บันเทิง สามร้อยหกสิบ องศากันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะ พูดคุยกันไปบ้างแล้วนะคะ จากละครเวทีเรื่อง Fame The Musical นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการรวมศิลปินนะคะ นักล่าฝันจากบ้าน AF ค่ะ แล้วก็มีจากเวที เค พี เอ็น นอกจากนี้แล้วก็มีศิลปินคุณภาพนะคะ ที่มาพูดคุยกับเราด้วยค่ะ จะว่าไปแล้วเนี่ยที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นมิวสิกวิดีโอค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่า
นั่นหรือคือเธอเฟมค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเป็นเพลงประกอบละครเวทีเรื่องนี้เลย
เป็นเพลงหลัก
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงหลักเลยอ๋อ
ของ เหมือนเป็นเพลงธีมอะค่ะ
ค่ะ ที่เขาบอกว่าจะเลิศจะเลิศฉันจะไปให้สูงสุดอะไรเงี้ยทุกคนมีความมุ่งหวังแบบนั้น
อ่าใช่ค่ะ ใช่
ใช่
อ๋อ ถึงได้มารวมกันที่สถานที่แห่งนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
นะคะ เอาล่ะจะว่าไปแล้วเนี่ยบางคนอาจจะงงๆเนาะ ถ้าเป็นชาวบ้านชาวบ้านอย่างเราเราเราก็จะเอ๊ะบรอดเวย์เวทีต่างกันยังไงอะคะจริงๆแล้ว
มันคือละครเวทีนี่แหละค่ะ แต่มันมีความเป็น
อืม
the เป็น musical ก็คือมีความเป็นละครเพลงแต่ความบรอดเวย์คือมันจะเป็นละครแบบฟอร์มยักษ์
เออ
ฟอร์มใหญ่ประโคมแสงสีทุกอย่าง
อืมค่ะ งั้นแสดงว่าที่เราเห็นนี่คือเป็นละครฟอร์มยักษ์บรอดเวย์ฟอร์มยักษ์เหมือนที่ถ้าเกิดว่าคุณไปดูต่างประเทศยังไง
ใช่ค่ะ
คุณได้ดูบ้านเราอย่างนั้นเลย
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้เนรมิตกันแบบอลังการขนาดนั้น
ใช่ค่ะแล้ว
เพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่อย่างเงี้ย คือก็ทุกคนจะร้องกันสดหมด ไม่มีการใส่เทป
ไม่มี sync ค่ะ
lip sync ไว้ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
เอาถ้าตอนนั้นป่วยคอเป็นหนองทำไง
ก็ต้อง The show must go on ค่ะ
ต้องดูแล
โอ้ต้องบอกว่า
ตัวละครก็ป่วยไม่ได้ตายได้
ใช่ค่ะ
เหรอ
อย่างเดียวอะค่ะ
ตายได้อย่างเดียวนะแต่อย่าตายเลยค่ะ
ตายได้อย่างเดียว
<laughs>
อ่ะ จะว่าไปแล้วนะคะ ต้องทุ่มเทมากๆเลยไม่ได้มีเฉพาะนักแสดงสามท่านนี้
อ่า
ยังมีนักแสดงท่านอื่นอีกด้วยอ่า
ใช่ค่ะ
มีใครบ้างคะ
เอ่อต้องบอกเลยว่าอย่างฝั่งจาก AF เนี่ยนะคะนอกจาก
อืม
Prink กับแท็บบี้แล้วเนี่ย มีพี่นัทศักดาธร
อืม
มีน้องนัททิว
ค่ะ
มีมิวสิก
อืม
จากฝั่ง เค พี เอ็น มี
อ่าแอรี่ เค พี เอ็น B เค
อืม
พี เอ็น แล้วก็ Rose
ค่ะ
Rose เค
เค พี เอ็นค่ะ
พี เอ็น แล้วจาก DreamBox ก็จะมีน้องแจ
โอ้โห ค่ะ
มีแจนค่ะ
น
แล้วก็พี่
ค่ะ
พี่ไหว
หวาย
โอ
และยัง้มีศิลปินคุณภาพอย่างคุณครูอ้วนมณีนุช
โอ้ เมื่อกี้เห็นมาแล้วเหมือนเป็นแบบครูใหญ่อะไรแบบนี้เนาะเออ
ค่ะ ถูพื้นเหรอ ได้ยินไหมคะเสียงนั้นนะ
นั่นแหละค่ะ
<laughs> เสียงทรงพลังมากเออ
คะ ทรงพลังเหลือเกิน มาคำเดียวก็กลัวกันทั้งโรงเรียนแล้วค่ะ
เออเหรอ เออเออ
แล้วก็ยังมีครูดุ๊กพานุเดช
อ่า คนนี้ก็เชี่ยวชาญในเรื่องของละครเวทีอยู่แล้วนะคะ
อือหื อ
ค่ะ
คือแค่ปลายตามาก็ไม่ต้องพูดแล้วล่ะค่ะ
คือจริงๆ
เออ
กลัว
แค่ออกมายืนนี่เราก็แบบ
ใช่เกรงม
เกรงแล้วอ่ะ
เกรง
าก และยังมีคุณครูน้ำมนต์ค่ะธีรนัยณหนองคายที่เคยเล่นเป็นแม่นาค
ค่ะ อืม คนนี้ก็ ค่ะ และได้รางวัลจากนางสาวไทยด้วยนะ
ค่ะ
รู้สึกเออเคยได้
อ่าโอ้
เคย
รางวัลการัน
ค่ะ
ประกวดใช่
ตีมาแล้วด้วย
สวยมากแล้วก็ยังมีพี่เคนเนตวันจากจาก DreamBox เหมือน
DreamBox
ค่ะค่ะ
กันค่ะ รับบทเป็นคุณครู
ค่ะ อ่ะ พูดกันแบบนี้บางคนอาจจะนึกหน้าบางท่านไม่ออกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู วี ที อาร์ นักแสดงกันค่ะ
มณีนุช สุเมรสุดนะคะ รับบทเป็นครูเชอร์แมน
นักเรียนทุกคน โรงเรียนมัธยมศิลปะการแสดงหรือ พี เอ ขอต้อนรับ
ค่ะ เป็นครูทางด้านของวิชาสามัญ
ไทโรนจะทำอะไรถ้าล้มเหลวในฐานะนักเต้น ถูพื้นเหรอ
ชื่อธีรนัยณหนองคายค่ะ รับบทเป็นเกรตาเบลค่ะ
ไม่ยุติธรรมเลย ไทโรนทำงานหนักมากในคลาสเต้น
เป็นคุณครูสอนบัลเล่ต์ซึ่งเฮี้ยบพอสมควร แต่เขามีความหวังตอนที่เขายังเป็นนักเรียนอยู่ก็คือว่าอยากจะ ได้เป็นนักแสดง
ทนไม่ไหวสักที พอพบหญิงเป็นอย่างนี้
บี้นะครับทัศภาคชีนะครับ เล่นตัวละครเป็นชื่อโจนะครับ character ของโจนะครับก็เป็นคนที่สนุกสนานนะครับเอ่อคืออะไรๆก็ง่าย ๆครับ
อลิซาเบธสิทธิเจริญยศ ชื่อเล่นชื่อโรสค่ะ โรสรับบทเป็นไอริสในละครเวทีเรื่องเฟมค่ะ ด้วยความที่เขากลัวว่าคนคนรอบข้างเขาเนี่ยจะรับเขาไม่ได้ ว่าเขาจนเขาก็เลย ต้อง act ว่าเขาเป็นคนที่แบบเออรวยมาจากครอบครัวที่แบบ รวยอะค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าคนที่มาแสดงเนี่ยนะคะ มีคุณภาพคับตลับทั้งนั้นเลยนะคะ
ตลับ
ตลาด
รวมๆแล้วเนี่ยนะคะ นักแสดงทั้งหมดนี้ประมาณกี่คนได้คะ
สิบสี่ประมาณนี้นะคะ
ค่ะแค่ตัวเมนนะคะ
ประมาณสิบสี่ คนนะคะ อันนี้แค่ตัวเมนเท่านั้นยังไม่ได้นับพวกแบบว่านักแสดงสมทบที่มาสร้างสีสันให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงนักแสดงที่แบบอ่าจากบ้าน เค พี เอ็น อะไรเงี้ยก็ยังเป็นน้องหน้าตาใหม่ๆกันนะคะ แต่ถ้าบรมาจารย์นะคะ อย่างเช่นครูอ้วนเอง อย่างพี่ดุ๊กเองเนี่ยนะคะ พอมาแสดงแล้วรู้สึกกดดันไหมเทบบี้ก่อน
โอ้โห จริงๆแล้วตอนแรกอะค่ะจะรู้สึกกลัวค่ะจะรู้สึกว่าโอ๊ยเราจะไปทำให้แบบเอ่อมัน
ค่ะ
drop หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่พอได้เจอคุณครูตัวจริงทั้งหมดอะค่ะกลับกลายว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ง่ายเพราะว่าคุณครูแต่ละคนน่ะน่ารักแล้วก็เป็นครูทั้งทั้งข้างในบทและนอกบทให้กับพวกเราตลอดเวลาค่ะ
ช้าไหมเออ อืม อืม อ๋อ ค่ะได้ข้อคิดอะไรมาบ้าง prink
อืมต้องบอกเลยว่าคุณครูเนี่ยเขาเขาคอยให้กำลังใจแล้วคอยติติเพื่อก่อกับเราตลอด
อื ม อย่างเช่น
อย่างเช่นสมมุติเรา act อะไรไปเนี่ยคุณครูเขาจะรู้สึกแบบว่าเออคุณครูว่าตรงนี้มันมันปรับตรงนี้ได้นะแต่ไม่ได้พูดในเชิงให้เราเสียกำลังใจ
อืม อื
ในขณะเดียวกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แค่เรื่องการเล่นละครเวทีเขายังชี้แนะแนวทางในการใช้ชีวิตในวงการบันเทิงให้เราด้วย
ม ค่ะ โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดคือช่วงพักเบรกอย่างเงี้ยเขาก็จะมาจะมาพูดตลอดว่าเออตอนนี้วงการมันเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เขาสอนให้เราสิ่งที่พิงได้สุดๆเลยนะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาสอนให้พิงเชื่อในศรัทธาในจิตวิญญาณที่เรามีอยู่ในตัวเราอะไม่ใช่ appearance ไม่ใช่
อ๋อ อืม
ไม่ใช่จมูกไม่ใช่ตา
ค่ะ อืม
ไม่ใช่หน้าไม่ใช่รูปร่างแต่เป็นข้างในที่เขาบอกว่าถ้าเมื่อ
อืม
DreamBox เขาเลือกเราแล้วอะ
ค่ะ
วินาทีที่อยู่บนเวทีอะเอาตรงนั้นออกไปให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืม น้องแจนล่ะคะ
ข้อคิดใช่ไหมคะคืออาจารย์รู้สึกว่า
ค่ะ
อาจารย์รู้สึกว่าอย่างอย่างที่พี่พิงค์บอกเมื่อกี้ค่ะคืออาจารย์ไม่ได้เป็นแค่อาจารย์ในบทอะแต่อาจารย์เป็นเหมือนครูเราจริงๆคือไม่ว่าเรามีแบบ
อืม อืม
ปัญหาอะไรทั้งในบทและนอกบทเราสามารถปรึกษาท่านได้
ค่ะ ค่ะอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพลย์ภาพมาดูแล้วกันนะคะ เป็น วี ที อาร์ เบื้องหลังนะคะ ไปดูว่าเวลาที่ถ่ายทำกัน เวลาที่ซักซ้อมกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่ละคนจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อประกบกับครู ครูตัวจริงทั้งในบทบาทในจอแล้วก็นอกจออะไรแบบนี้นะคะอ่ะลองไปดูกันนะคะ มันจะมีฉากยากฉากหิน ฉากไหนไหมที่สร้างความเกรงและกดดัน อ่ะ อันนี้เป็นฉากอะไรของใครเอ่ย
อันนี้ชโลโมน้องนัทนี่ตอนถ่าย
อันนี้ตอนถ่ายตอนถ่าย
อ๋
เอ่อถ่าย
โอ้โหกล้าม
อ
อ่าถ่าย
เขาเปลี่ยนไปเนอะนัดอ่ะ
ถ่ายโปสเตอร์ค่ะ
อ๋อ
พี่นัทเขาฟิตเนสเพื่อ men health
อ๋อ
เอ่อมีซิกแพค
นี่นี่พี่หวาย
นี่พี่หวาย
พี่ไหวพี่
ค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะ
ไหวค่ะเต้นเก่ง
ที่บอกว่า
เต้น
มากค่ะ
เต้น
เก่งมาก
คนนี้
เออแต่ละคนนี่ก็คือเหมือนกับคัดมาเลยนะคะว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องไหนอะไรยังไง มาถึงละครเวทีเรื่องนี้ก็ปล่อยพลังกันอย่างเต็มที่นะคะ ถือได้ว่าเป็นบรอดเวย์เรื่องแรกด้วย ใช่ไหมคะ ที่ทุ่มเทกัน
ค่ะ
อืม
คือเป็นเป็นเรื่องที่เอ่อซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็
ค่ะ
นำมาแปล
เป็นภาษาไทยเออ
ภาษาไทยแต่ไม่แต่ไม่ใช่เรื่องแรกของ DreamBox นะคะ DreamBox เคยเคย
ค่ะ เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้ว
เคยซื้อแบบลิขสิทธิ์
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาแปลบทอะไรเงี้ยค่ะทำ
ค่ะ แต่เป็นเรื่องแรกสำหรับเรื่องนี้ ถูกต้องไหมคะ
อ่าใช่เป็นเป็นครั้ง
เป็นครั้ง
ครั้ง
เออ
แรก
แรก
แรกครั้ง
ของ
ของเมือง
ค่ะ
แรกของใช่
ไทย
ค่ะ อ่า ต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆเลยนะคะอันนี้เป็นฉากอะไรคะ
นี่ค่ะ จะเป็นช่วงต่อบท ช่วงแอบต่อบทกันค่ะ
อ๋อเป็นฉากในห้องนอนนะคะ
ไม่ใช่
<laughs> คือไปซ้อมกันในห้องนอนอะไรแบบนี้
เป็นแบบว่าเหมือนซ้อม เราจะแบบว่าทุกที่เราสามารถต่อบทได้หมดเลยค่ะ
ใช
เออ ดี
แม้
่
ดีดี
กระทั่งในห้องน้ำบางทียังตะโกนต่อบทกันได้แบบมันจนทุกืวันนี้คือต้องบอกมันผูกพันกันมากแบบพวกเราจะมีกลุ่มที่เราอยู่กันใน
อ ม ค่ะ
WhatsApp บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
บางทีก็จะพูดกันเป็นเหมือนในบทละครเวทีอะค่ะ
อ๋อเหรอ
เหมือนต่อบทกันไปพลางๆใน
เหมือน
conversation ปกติอะไรอย่าง
ใช่
อ๋
เงี้ย
ตอนนี้มุกทุกอย่างจะมาจากในละคร
อ
ในละครหมดเลย
เวทีเหมือนมันกินเข้าไปหมดแล้ว
ค่ะอ่ะ ก็จะว่าไปแล้วนะคะ ก็สร้างความสัมพันธ์อันดีให้แต่ละเวทีหรือว่าแต่ละบ้านนักล่าฝันด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยแหละไม่มีการแบ่งค่ายอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็เป็นการร่วมมือกันเพื่อสร้างสรรค์ละครดีๆ ให้ได้ชมกันอีกหนึ่งเรื่องเป็นละครเวทีเรื่อง Fame The Musical นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงความพิเศษของละครเรื่องนี้ที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปชม พริ้งคิดว่าอยู่ที่ตรงไหนคะ
อืม พิงบอกเลยค่ะว่าละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยมันโดนผลิตซ้ำมาหลายประเทศมากๆสิ่งที่มันทำให้ถูกผลิตซ้ำไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ของมันอย่างเดียวค่ะแต่มันเกิดจากการที่ว่าละครเวทีเรื่องนี้มันไปจุดประกายความฝันให้กับคนที่เขารักในด้านนี้ด้าน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ด้านวงการบันเทิงหรือรักที่จะเป็นศิลปินอาชีพ
ค่ะ
ทีนี้ปุ๊บเนี่ยพี่เชื่อว่ามันมีคนอีกมากมายในเมืองไทย
อืม
ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ยังมีผู้ใหญ่หลายคนที่ยังเชื่อในความฝันด้านนี้และเด็กที่กำลังต้องการจะเติบโตเข้ามาในวงการนี้
ค่ะ อืม
พิงเชื่อว่ามันจะไปจุดประกายความฝันให้กับทุกคนและที่สำคัญเนี่ยบางทีเราเห็นด้านนี้แต่ด้านที่มันหอมหวาน
อืม ค่ะ
ละครเวทีเรื่องนี้จะทำให้คุณได้เห็นถึงด้านที่มันทั้งทุ่มเทอดทน
อืม
อืม
มานะฝ่าฟันฝ่าฟันความรักมิตรภาพ
ค่ะ
สุขเศร้ามีครบหมดยังไงอยากให้ลองมาดูกันค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าละครเรื่องนี้พิถีพิถันมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการแต่งกายด้วยอ่า
อืม
สังเกตดูแต่ละคนนี่มาแบบเต็มยศจริงๆเลย ซึ่งก็เป็นตัวที่แบบว่า
นี่เหมือนหนาวมาก
เออ แบบสื่อในตัวละครของละครเรื่องนี้นะคะ อย่างน้องแจนนี่คือดูหนาวตลอดเวลานะคะ
อ่า
น้องแนท
อันนี้คือยังไงคะ
ใช่
เรียบร้อยตลอด
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบผู้หญิงเรียบร้อยเรียบร้อยอะค่ะเข้าไปในโรงเรียนแรกๆก็จะแบบ
อ๋อ
nerd nerd นิดนึง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่คือแบบอย่างดูแบบอย่างนี้เขาก็จะเปรี้ยว
อะไร อืม
อืม
มาเลยใช่ไหมคะ
เขาให้รายละเอียดแม้กระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
ใช่
กระเป๋าที่ห้อยอะนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
กระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเชยอะสมมติใครจะ
สีสันด้วยเนาะ
อืม
เรียบร้อยก็จะเชยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หรือแบบคือเขาให้ให้รายละเอียดแม้กระทั่งฤดูกาล
ค่ะ อ๋
ใช่ค่ะ
อ่าใช่
อ
และแม้กระทั่งช่วงระยะเวลาว่ามันมีเรียนทั้งหมดในเรื่องนี้สี่
สี่ป
อือ
ปี
ี
ฮึ
จะต้องเห็นพัฒนาการของตัวละครที่มันเปลี่ยน
ใช่
อืม
ทั้งทัศนคติและการแต่งตัว
ใช่ แต่งกายค่ะเข้ามาปีแรกจะแต่งตัวยังไงเข้ามาปีต่อไปจะเริ่มแบบว่าเป็นช่วงค้นหาตัวเองยังไง
อื ม แต่งยังไง โอ้
อ่
ปีสุดท้า
เออ
า
ยก็น่าจะค้นพบแล้วว่าฉันเหมาะ
อะไรยังไง
ค่ะ
กับอะไรอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
อย่างเจนเนี่ยจะชัดเจนมากพอเข้าเข้าไปตอนแรกก็จะเนิร์ดสุดๆเลยอะ
ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วพอต่อมา
ถ้าเกิดได้เห็นในแบบในตัวอย่างเมื่อกี้ก็จะแบบ
มี
ค่ะ
ดู
หมวกมีโอ้
มีหมวกคือครบแบบ
ยแม่นาง
ครบอะเออแล้วก็แต่ว่าพอโตขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มมีเรื่องของความรัก
อืม ค่ะ ก็
อ่
ค่ะ
เริ่มมั่นใจ
า
เออ
มากขึ้นการแต่งตัวเราก็จะเปลี่ยน
เออ
ก็จะดูสวยขึ้น
ไปอะไรเงี้ย
ค่ะก็คือจะมีพัฒนาการ
เรื่อย
ใช่
เรื่อยๆ ว่าอย่างนั้นนั่นเองนะคะแล้วก็อย่างชุดที่ใส่มาในวันนี้ก็คงจะบอกได้เป็นอย่างดีแล้วว่า
ใช่
character ของตัวละครเป็นยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชมจะได้ไปเจอสีสันที่สดใสอีกเยอะเลยในละครเรื่องนี้
ๆ
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดแล้วกันนะคะ เขาบอกว่าละครเวทีเรื่อง นี้นะคะจะจัดการแสดงเนี่ยโอ้โหหลายรอบด้วยกันใช่ไหมคะก็คือมีหลายวันด้วยนะคะคือวันที่
ค่ะ
วันที่
วันที่เริ่มวันที่ เก้า ค่ะ เก้ากันยายน
ค่ะ
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าทั้งหมด
ค่ะ
เก้า รอบด้วยกันค่ะ
เก้ารอบเนี่ยนะคะก็เพราะฉะนั้นเปิดรอบพิเศษด้วยไหมคะเห็นบอกว่าวันละหนึ่งรอบวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เป็นยังไงคะ
ใช่ อ๋อก็ถ้าถ้าเออเล่นวันละรอบเท่านั้นค่ะวันอย่างวันศุกร์กับวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นรอบทุ่มครึ่งแต่วันอาทิตย์ก็จะเป็นรอบบ่ายสองค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อก็คือจะมีการสลับเปลี่ยนกันนิดเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่
ใช่
เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะจับจองที่นั่งทำยังไงดีคะ
เข้าไปได้ที่ banana booking dot com ค่ะแล้วก็มีเบอร์ขึ้นให้
ค่ะ อ่าก็ตามเว็บไซต์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะ
เรียบร้อย ค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็จะมีฮอตไลน์
ใช่ค่ะ
Banana ด้วยนะคะก็
ใช่ค่ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถึง หก นะคะ หรือไม่ก็โทรไปที่ DreamBox ก็ได้ค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ เจ็ด ถึง เก้า นั่นเองนะคะ ก็เป็นรายละเอียดที่แจ้งให้ทราบกันนะคะ อย่าพลาดแล้วกันค่ะสำหรับละครเวทีเรื่องนี้นะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยกับ Fame The Musical วันนี้ขอบคุณนักแสดงทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้เบรกพักโฆษณากันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอยู่ต่อกับน้องอุ๊ค่ะ